ทุกท่านครับ เราเดินทางมาถึงวิดีโอหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ผมกล้าพูดเต็มปากเต็มคำว่าผมไปค้นพบสิ่งมหัศจรรย์ ที่ดีงามมากๆอ่ะผมจะสรุปง่ายๆให้ฟังอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจนึกถึงครับ คนคนหนึ่งครับ ไปรักรู้สึกดี กับการวาดภาพเป็นอย่างมาก มันไปเข้าถึงความรู้สึกของเขา ทั้งวาดภาพประติมากรรมนะครับ ก็คืองานปั้นกับงานวาดเนี่ยเขารักมันมากๆ แล้วเขาก็ไปฝึกวาดฝึกปั้นบ่อยๆ จนเกิดความเคยชิน จนไปเห็นว่า อืม ภาพวาดของเขานี่สวยจริงๆนะ เขาเขาดีใจ งานปั้นของเขาสวยจริงๆนะ เขาดีใจ แล้วเขาก็ไปใส่ใจวาดไปใส่ใจปั้นเรื่อยๆ มันเกิดอะไรขึ้นหลายอย่างกับตัวเขาเองนะครับ นิสัยความเคยชินนะครับ อยู่ในเนื้อสมอง อยู่ในระบบประสาทนะครับ มันเปลี่ยนได้หมด แต่งานนี้ครับ ผมฝันไปไกลกว่านั้น กว่าการที่คนคนหนึ่งจะเป็นอย่างเช่น อาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ที่ท่านทำวัด ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ วัดสีขาววัดร่องขุ่น ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับ ทุกท่านครับ คนเราไม่ใช่สามารถ แค่ วาดหรือปั้นภาพได้ แต่เรายังสามารถวาดและปั้นชีวิตของตัวเราเองให้ดีขึ้นได้ ด้วยการแค่ไปลองจากจุดเล็กๆง่ายๆนะครับ อ่ะผมสรุปง่ายๆเลยนะครับ จาก หมายเลขที่ผ่านมานะครับ ก็คือการที่เราไปฝึกรักรู้สึกดีและดีกับจุดเล็กๆบางจุดในชีวิตนะครับ ให้ตรงเวลา อย่างเช่นผมเนี่ยรักรู้สึกดีและดีกับการตื่นนอนของผมนะครับ จากนั้นเนี่ยค่อยๆแทรกการรักรู้สึกดีและดีเนี่ยจากเรื่องใกล้ๆตัว แล้วมันจะลุกลามไปสู่เรื่องอื่นได้ ซึ่งสิ่งที่ผมชวนให้ทำง่ายๆก็คือการฉลาดอโหสิ อยากให้ไปลองดู แล้วก็การที่เราจะไปถึงจุดที่มันดีได้ ก็คือการที่เรา ไป ไปทำให้ติด ติดเครื่อง ติดตั้งได้ดี ทำให้เคยชินนะครับ กับการ ทำแบบนั้นๆอ่ะ คือทำวันเดียวไม่เคยหรอก แต่ทำบ่อยๆ พอไปถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มันลึกซึ้งถึงผล มันถึงจะเป็นการลุกลามต่อไปนะครับ ซึ่งวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาเสริมนะครับ ภาพที่ผมคิดไกลก็คือผมอยากให้ญาติเนี่ย ได้ช่วยกันบอกต่อ เพื่อที่ว่า ญาติจะได้ไปลองฟังวิดีโออื่นๆบ้าง วิดีโอของผม ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ไม่ใช่นักพูด ไม่ใช่นักอธิบาย แต่ การที่ญาติไปใส่ใจนิดนึง ฟังซ้ำ ไปนึกไปจด ไปดึงอะไรบางอย่างออกมาลอง ซึ่งการลองให้ถึงเกิดความรู้สึกขึ้นมาจริงๆว่าเรารักรู้สึกดีและดีกับตนเอง รักรู้สึกดีและดีกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ อ่ะ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าสิ่งที่ผมจะ ชวนญาติมานึกมาเติมจาก หมายเลข ยี่สิบเอ็ด นี้ก็คือข้อหนึ่งครับ การแค่เปิดใจครับ เปิดใจเองให้รู้ได้เอง การที่เราไปพัฒนาความสดชื่นแจ่มใสให้เกิดขึ้นกับชีวิตนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ การที่ไปดูวิดีโอต่างๆ อาจจะฟังได้ไม่ไม่ดีนัก แต่การไปฟังบ่อยๆ จะทำให้เกิดความเคยชินนะครับ การที่เราฝึกนึกสิ่งดีๆ แล้วจดออกมานะครับ ต่อไปเราจะเติมแต่งแล้วก็ภูมิใจได้เองครับ นึกภาพครับ กลุ่มคนที่ลงทุนครับ สิ่งที่เสริมเข้ามานะครับ มาลงทุนมาเชียร์กันมาทำอะไรร่วมกัน ได้ถึงจุดที่พึ่งกันได้ดีอย่างเช่นนะครับ เชียร์กันไปถึงจุดที่เราพัฒนาเครื่องตัดหญ้าของเราขึ้นมาได้ พัฒนาสบู่ของเราขึ้นมาได้ พัฒนาวิทยาการที่ลึกซึ้งของเราเนี่ยที่ดียิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยขึ้นมาได้ มันก็ขายได้ถูกไหมครับ เราคือญาติของเราไม่ต้องทำสมาร์ทโฟน ไม่ต้องเก่งทำสมาร์ทโฟนได้ทุกคน แต่ถ้ามีญาติของเรากลุ่มเดียวนะครับ ที่ทำสมาร์ทโฟนได้ดีมากๆ มันมีการต่อยอดพัฒนาไม่แน่นะครับ สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยอาจจะเป็นบริษัทอาจจะเป็นรุ่นที่แซงทุกยี่ห้อในในโลกใบนี้ตอนนี้ก็ได้นะครับ แปลว่าอะไรครับ ญาติของเราทำได้ เราก็ได้รับประโยชน์ ถ้าเป็นญาติของเราที่รักและจริงใจซึ้งใจจริง ซึ่งถ้าไปดูตั้งแต่วิดีโอหมายเลขต้นๆมาเนี่ยก็จะรู้สูตรนี้ทั้งหมด คือผมบอกไว้หมดแล้ว เพียงแต่การอธิบายเนี่ยอาจจะทำให้ญาติรู้สึกว่าเอ้ยอีหยังว่าอะไรวะมันมันทำไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้นะครับ แต่คนหนึ่งคนคนหนึ่งจะกลายเป็นหมอได้เขาก็ต้องเรียนเยอะ คนคนหนึ่งก่อนที่จะกลายเป็นคนที่ทำไร่ไถนาได้ทุกวันเนี่ยเขาต้องฝึกทำไร่ไถนามาเยอะ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเส้นทางง่ายๆ ซึ่งวิดีโอแค่ ยี่สิบเอ็ด หมายเลข ผมอยากให้ญาติมองว่าแค่เปิดใจลองครับ แล้วพอเราลองอะไรทุกอย่างได้ถึงดีจริงๆแล้วเนี่ย ทั้งหมดครับ เราแค่พาตนเองเนี่ยไปถึงจุดที่ตื่นตัว เหมือนเด็กหญิงคนนึงครับ เธอรู้สึกจริงๆว่าอยากช่วยพ่อแม่ทำมาหากินเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไปเป็นหนี้จากการค้ำประกันคนหนีหนี้ เธอรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะ เธอก็ไปเก็บขยะขาย แล้วก็เธอไปฝึกการค้าขายอย่างอื่นต่อ ไม่ถึงสิบปีนะครับ เธอกลายเป็นอายุน้อยร้อยล้านนะครับ มันเหมือนกับเด็กชายคนนั้นซึ่งไปตื่นตัวกับการวาดรูป ต่อไปก็ไปตื่นตัวกับศิลปะด้านต่างๆ จนกลายเป็นอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ เราแค่ไปตื่นตัวกับการรักรู้สึกดีและดี กับตอนตื่นให้มันดี กับการอาบน้ำ กับการเดิน กับการทำงานเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันของเรา แต่ผมไม่ได้บอกว่าให้ไปทำขนาดนั้น แต่ผมบอกว่าแค่ไปเริ่มต้นทำการตื่น ห้า นาที สิบ นาที ของตนเองให้ได้ก่อน ให้เกิดความรักรู้สึกดีและดีกับตนเองใน ห้า นาที สิบ นาที ก่อนตื่นให้ได้ก่อน แค่นั้นเองครับ ก่อนลุกขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ก่อนตื่นนะคือตื่นแล้วแหละแต่ก่อนลุกขึ้นมานะครับจากนั้นครับ ทั้งหมดครับที่ผมกำลังจะคุยให้ฟังเนี่ยผมกำลังจะสร้างสรรค์กลุ่มของคนที่ทำงานและใช้ชีวิตได้ได้ดีมีกิจกรรมการงานที่ดีร่วมกัน กลายเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักซึ่งเรามาปรับตัวเข้าหากัน จนเข้าอกเข้าใจถูกคอเข้าขากันได้ดียิ่งขึ้น จนจริงใจซึ้งใจต่อกันได้ดียิ่งขึ้นซึ่งผมบอกไว้หมดแล้วพอเราดีแล้วเนี่ย เราจะไปช่วยญาติ การช่วยญาติให้ง่ายก็คือการช่วยญาติให้ไปถึงจุดที่เขารู้สึก เขาตื่นตัวจากนั้นเขาลึกซึ้งกับชีวิตจดจ่อจนไปถึงจุดที่ติดตั้งติดเครื่องแล้วเจริญงอกงามได้จริงๆนะครับนี่คือกิจการรูปแบบใหม่ ซึ่งซึ่งจะทำนะครับ นึกภาพครับ เราพาชีวิตของเราเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มคนไปอยู่ใน กลุ่มกิจกรรมการงานไปอยู่ในกลุ่มคนที่ทำงานและใช้ชีวิตแล้วมันเหมือนการเล่นเกมแต่เราสามารถทำให้เกมที่เล่นนั้นเป็นเกมที่น่าเล่นแล้วเราคึกคักเราตื่นตัวเราสนุกกับการเล่นนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าทุกวันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าผมเป็นบ้าเป็นคนติ๊งต้องเป็นอะไรแปลกๆแต่ในความเป็นจริงก็คือผมกำลังสร้างความสนุกคึกคักกับชีวิตให้เกิดขึ้นกับตัวของผมเองเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ญาติคือคนเนี่ยถ้าได้ลองมาสัมผัสกับผมจริงนะทุกวันนี้เนี่ยอยู่กับผมไปสักเดือนสองเดือนเนี่ย จริงๆแล้ว ก็จะเห็นว่าเอ้ยมันมีอะไรดีๆนั่นแหละนะครับไอ้สารภาพตรงๆเลยนะแล้วกันนะครับเคยเห็นไหมครับคนที่ บอกว่าเอ้ยตนเอง มีเมียมาเยอะแล้ว คบคนมาเยอะแล้วผ่านผู้หญิงผ่านชีวิตผ่านคู่มาเยอะแล้ว แต่ลองย้อนกลับไปจริงๆอ่ะ อาจจะกลายเป็นคนที่ first impression ก็คือสร้างความประทับใจแรกแต่ ไม่สามารถรักษาความประทับใจนั้นได้คือพูดง่ายๆอ่ะเขาพร้อมที่จะปล่อยคุณไปง่ายๆนะครับแต่ผมอาจจะไม่ค่อย first impression เท่าไหร่ เพราะว่าผมดูแปลกไปน่ากลัวจังเลยแต่ถ้าได้มาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยได้มาทำงานร่วมกันแล้วเนี่ย อันนี้ อย่ามองว่าเป็นการขี้โม้หรืออวดอ้างนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่า ทุกคนสามารถไปสร้างความตื่นตัวสร้างคุณสมบัติอะไรเรา ฝึกเดินหลังค่อมบ่อยๆเราก็จะกลายเป็นคนเดินหลังค่อมเราฝึกพูดคำหยาบบ่อยๆฝึก งงบ่อยๆเราก็จะงง การที่เราฝึกครับรักรู้สึกดีและดีกับตนเองสร้างความสดชื่นแจ่มใส ใส่ใจมือใส่ใจแขนใส่ใจขาของเราบ่อยๆเราก็จะใส่ใจสำหรับผมทุกวันนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ย ผมไม่ได้อวดเก่ง แค่ไปลองให้ถึงจุดของมันแค่ร่วมให้ถึงอะไรก็แล้วแต่นะครับขอแค่ถึงก่อนผมอยากทดลองครับในการที่เราไปเข้าถึงความรักรู้สึกดีและดีกับตนเอง เริ่มมารักรู้สึกดีและดีกับสิ่งใกล้ตัวกับกันเองแล้วให้ความรักรู้สึกดีนี้และการทำดีนี้ลามไปสู่สิ่งต่างๆผมเองในอดีตไม่ใช่คนดีผมมึนงงนะครับในอดีตก็คือ เมื่อวานนี้เมื่อก่อนนี้นะครับแต่ทุกวันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือบรรทัดล่างสุดตัวเล็กๆนั่นแหละนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราหยุดชั่วก่อน การที่เราจะหยุดชั่วได้ก็คือดูว่าอะไรที่มันชั่วบ้าง ก็หยุดซะ มันคือการเอาชนะตนเองครับ ชนะจริงๆ จากนั้นเนี่ยมาง่ายๆก็คือมารู้สึกดีก่อน มาคิดดีพูดดีแล้วก็เลือกเลือกในสิ่งที่ดีคืออะไรครับ สมมุติครับว่าใครสักคนเลิกว่าผมบ้าเลิกว่าผมติ๊งต้อง แต่มานั่งคุยกัน แล้วมานึกมาจดอะไรบางอย่างวางแผน เพื่อที่ไปหาเงินร่วมกัน เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ เพื่อไปสร้างเกมดีๆของชีวิตร่วมกันเนี่ย วันแรกๆเราอาจจะทำได้ไม่ดีนักในการทำร่วมกันนั้น แต่การที่เราไปทำร่วมกันปรับเข้าหากันบ่อยๆ สิ่งต่างๆจะดีขึ้นเอง ผมก็จะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมในชีวิตของผมนะครับ คือทุกคนสำหรับผมเนี่ยเป็นญาติกัน แต่การมาจงใจทำให้ความเป็นญาตินั้น นำไปสู่กิจกรรมที่ส่งผลดีกับชีวิตของเราของพวกเรากันเองด้วย แล้วก็เรารู้สึกว่ามันน่าทำ มันน่าเล่น มันพึงพอใจที่ทำดีใจที่จะทำ ซึ่งทั้งหมดครับ ผมขออนุญาตบอกต่อวิดีโอหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นี้ไปบ่อยๆตลอดในทุกวันครับ เพราะญาติสามารถไปหยิบสิ่งต่างๆในวิดีโอต่างๆเนี่ยมาเติมได้เอง ผมไม่ได้อธิบายสมบูรณ์นะครับในวิดีโอนี้ แต่ผมอธิบายจุดง่ายๆที่ขอแค่ไปลอง ก็คือเริ่มรักรู้สึกดีและดีกับตนเองจริงๆ ด้วยการทั้งไปคิดไปพูดไปทำไปรู้สึกนะครับ แต่เมื่อมีโอกาสดีๆโผล่เข้ามาในชีวิต ก็ทำโอกาสดีๆคืออะไรครับ อ๋อ นี่คือคือโอกาสที่จะเดิน เราจะฝึกการเดินให้ดี นี่คือโอกาสที่จะพูด เราจะฝึกการพูดให้ดี นี่โอกาสที่เราตื่น เราตื่นแล้วเราจะสร้างความรู้สึกที่ดี เราจะนวด เราจะดึงตนเองให้มีความสุข ทุกท่านครับ ทั้งหมดขอแค่เปิดใจมาลองจากจุดเล็กๆ แล้วผมก็ได้บอกไว้หมดแล้วว่าทำยังไงครับ คนเราถึงจะดีขึ้น ถึงจะกลายเป็นทีมที่ดีขึ้น ถึงจะกลายเป็นหน่วยงานชุมชน สังคมที่ดีขึ้นนะครับ ถึงจะกลายเป็นสังคมประเทศชาติบ้านเมือง หรือแม้แต่เกิดกลุ่มแห่งความดีต่างๆเนี่ยชุมชนแห่งความดีงามเนี่ยกระจายไปในจุดต่างๆของโลก แล้วจะช่วยให้คนที่เห็น มาลองทำตามเอง นอกจากนั้นเรายังสามารถ สร้างภูมิปัญญาจากกิจกรรมการงานที่ดีนั้นทำเป็นสื่อตำราทำเป็นศูนย์ฝึกหัดให้ญาติที่สนใจเต็มใจยินดีเดินเข้ามามาผ่าน แล้วกลายเป็นคนที่ดีงดงามน่ารัก เก่งดีใจบุญ พร้อมที่จะไปใส่ใจอะไรบางอย่างเนี่ยให้พลังความใส่ใจดีขึ้น ให้นิสัยคุณสมบัติดีๆ ค่อยๆดีขึ้น มันคือการยกระดับโลกทั้งปวงไม่ใช่การเสก แต่เป็นการที่ใช้ภูมิปัญญาปกติ ในการทำให้มันดีขึ้น ทุกท่านครับ ผมอยาก ให้ท่านนะครับ สบายใจนะครับ ใจเย็นๆ ลองถามตัวเองว่าการที่บอกต่อวิดีโอนี้ให้ญาติมันจะดีไหม หรือจะทำแบบเดิมก็ได้ที่คนเราคิดอะไรดีออก แล้วไปจดลิขสิทธิ์ ห้ามคนอื่นทำตามนะครับ สังคมแห่งการแย่งชิงกอบโกยกับสังคมแห่งการที่มีอะไรดีๆแล้วเราบอกกัน อะไรมันดีกว่ากันครับ ทั้งหมดครับ ไปโกรธบ่อยๆ ไปงงบ่อยๆ ไปขี้เกียจบ่อยๆ ก็จะโกรธ ก็จะงง ก็จะขี้เกียจ ไปสดชื่นแจ่มใสบ่อยๆ ไปมีจิตที่เอื้ออาทรต่อกัน เอ็นดูต่อกัน อโหสิกรรมให้แก่กันได้ เชียร์กันชมกัน ให้ไปถึงจุดที่ดี แล้วก็พอไปถึงจุดที่ดีแล้วเนี่ย ไม่ใช่แบบว่าฉันรวยอยู่คนเดียว ฉันเป็นผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ ไม่ต้องรวยก็ได้ ทั้งหมดครับ ความรู้สึกเนี่ยมันเกิดขึ้นกับใจ ความรู้สึกมันเกิดขึ้นแก่กัน เมื่อคนที่รักกันได้จับมือกัน ทุกท่านครับ เราจะมีคนที่รักกันมากยิ่งขึ้น เราจะมองไปข้างหน้า เราจะเห็นคนที่มีสายตาแห่งความสุขสำเร็จสมหวังกระจายไปหมด สำหรับผม นั่นคือรางวัลชีวิต สำหรับพวกเรา นั่นคือรางวัลของพวกเรา นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ใจเย็นๆครับ อยากให้ลองนึกดู ความหวังผมจริงนะครับ ขอแค่ญาติลองบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้ญาติทั่วไทยได้ลอง เพราะว่า YouTube เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มแล้วกันนะครับ ที่สามารถที่จะไปเข้าถึงคนได้อีกหลายๆคน แล้วผมก็บอกไว้แล้วตั้งแต่วิดีโอหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขยี่สิบเอ็ดนี้ ในช่องทางที่ทำให้คนเราทีมชุมชนสังคม หน่วยงานบ้านเมือง ไปสัมผัสสิ่งที่จะเจริญ แล้วไปถึงจุดเจริญจริงๆได้ จากจุดเล็กๆ โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท แล้วเป็นสิ่งที่ทำแล้วเกิดผลดี ตั้งแต่ไม่เกิน สิบ วันแรกที่มาลองทำจริงๆ ขอบพระคุณมากครับ รักจริงๆนะครับ หวังหวังพึ่งพาจริงๆ ในการแนะนำบอกต่อวิดีโอนี้ แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับตัวท่าน กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ตื่นตื่นเช้านะครับ ตื่นเช้าปุ๊บเนี่ยมาอัด แล้วก็จะต้องไปช่วยงานบุญที่งานศพคุณแม่ครับ คือไปช่วยเขาขนของกวาดลานบัส เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่ สิบเจ็ด นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมมันก็จะเป็นงานฌาปนกิจแล้ว ผมก็เลย คือคือใจของลูกซึ่งอยากจะทำบุญ อ่า ซึ่งวิธีการที่ผมจะสื่อบุญไปถึงคุณแม่เนี่ย ผมก็บอกไว้แล้วตั้งแต่วิดีโอหมายเลข ยี่สิบ นะครับ ก็ด้วยใจจริงๆนะครับ มัน มันไม่มีอะไรแอบแฝงเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ